สวัสดีค่ะ ครูจารย์สันติจำเริญกิจนะคะ รับผิดชอบวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้จะสอนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ และก็อภิปรายประเด็นต่างๆ อันนี้คือแผนภูมิแท่งที่แสดงข้อมูลชนิดเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นสองกลุ่ม ถ้าเผื่อว่าเราทำแผนภูมิในลักษณะแบบนี้เนี่ย เวลาการอ่านเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันว่าระหว่างสมาชิกชุมนุมต่างๆ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ย ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าใครมากใครน้อยนะคะ มันจะดูยาก เพราะว่าเราทำเป็นสองแผนภูมินะคะ ถ้าเราจะให้มันง่ายขึ้น ไม่ต้องเหลือบซ้ายเหลือบขวานะคะ เราก็จะเอาแผนภูมิทั้งสองอันนี้มาไว้ในที่เดียวกันเลย ใช้แกนแนวตั้งและแนวนอนควบคู่กันไปเลย ใช้อันเดียวกันไปเลยนะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ เราจับแผนภูมิทั้งกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองให้มาอยู่ในแผนภูมิอันเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องให้เห็นเด่นชัดว่าผู้ชายและผู้หญิงใช้แท่งสีอะไรนะคะ ในแผนภูมิอันนี้ครูจะแยกผู้ชายให้เป็นสีฟ้านะคะ และผู้หญิงให้เป็นสีชมพู กลุ่มที่หนึ่งนะคะวิชาในในวิชาการนะคะ ชื่อชุมนุมวิชาการ ผู้ชายสีฟ้า ถ้าอ่านตามแผนภูมินะคะ ตัวเลขมันจะอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขหก กึ่งกลางระหว่างสี่กับหก นั่นก็คือจะมีผู้ชายอยู่ห้าคน ซึ่งในแผนภูมินี้เพื่อให้สะดวกง่ายขึ้น เขาก็เขียนตัวเลขมาให้เลยนะคะ ว่ามีผู้ชายเนี่ยห้าคน และผู้หญิงคือสีชมพู ชุมนุมวิชาการผู้หญิงจะมีอยู่ตรงเส้นเลขหก ฉะนั้นเขาเขียนเลขไว้ให้เลยว่าเป็นเลขเป็นหก ก็คือมีจำนวนนักเรียนหญิงหกคน มันเปรียบเทียบได้ง่ายเลยว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใครมากและใครน้อย พูดถึงชุมนุมวิชาการอย่างเดียวนะคะ ผู้ชายจะมีห้าคน ผู้หญิงจะมีอยู่หกคน ถ้าไปดูวิชาดนตรี วิชาดนตรีสีฟ้าผู้ชายจะมีแปด อยู่ตรงเลขแปดพอดี และผู้หญิงสีชมพูจะอยู่ระหว่างเลขหกกับเลขแปด นั่นก็คือมีอยู่เจ็ดคน ถ้าเราดูวิชาดนตรีวิชาเดียว ผู้ชายแปดผู้หญิงเจ็ด ก็เปรียบเทียบง่ายๆว่าผู้ชายมากกว่าผู้หญิง หรือจะบอกว่าผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายหนึ่งคน คือแปดกับเจ็ด ถ้าจะดูชุมนุมกีฬา ชุมนุมกีฬาแท่งผู้ชายนะคะสีฟ้า ก็จะอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขสิบ ก็คือมีอยู่เก้าคน และแท่งสีชมพูผู้หญิงอยู่ตรงเลขแปดพอดี ก็คือชุมนุมกีฬาจะมีผู้หญิงอยู่หกคน ก็เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆว่าชุมนุมกีฬาเนี้ย ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง คือผู้ชายมีเก้าและผู้หญิงมีหก ผู้หญิงจะน้อยกว่าผู้ชายอยู่ กี่คนคะ สามคนนะคะก็คือเก้าลบด้วยหกก็มากกว่ากันอยู่สามคน ถ้าจะดูชุมนุมบำเพ็ญประโยชน์ แท่งผู้ชายสีฟ้านะ ก็จะมีอยู่เจ็ดคน คือตัวเลขอยู่ระหว่างหกกับแปดก็คือมีเจ็ดคน และผู้หญิงสีชมพูอยู่ตรงเลขสิบ ก็คือมีอยู่สิบคน ถ้าจะถามว่า ใครชุมนุมไหน มากที่สุดมีจำนวนสมาชิกมากที่สุด ก็จะเป็นชุมนุมบำเพ็ญประโยชน์ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิงนะมีจำนวนสมาชิกมากที่สุดก็คือมีสิบคน ชุมนุมไหนที่มีจำนวนสมาชิกน้อยที่สุด ก็คือตอบว่าชุมนุมวิชาการเพราะว่าจะมีผู้ชายอยู่แค่หกผู้ชายห้าคน และผู้หญิงหกคน ถ้าเขาถามว่าจำนวนสมาชิก ผู้ชาย ทุกชุมนุมรวมกันแล้วมีกี่คน ทุกชุมนุมผู้ชาย ถ้าเขาบอกผู้ชายเราก็จะดูเฉพาะแท่งสีฟ้า วิชาการก็จะมีห้า ดนตรีก็จะมีแปด กีฬาก็จะมีเก้า และบำเพ็ญประโยชน์ก็จะมีเจ็ด ถ้าเขาถามว่ารวมกันผู้ชายทั้งหมดมีกี่คน นักเรียนก็จะเอาเลขห้าเลขแปด เลขเก้าและเลขเจ็ดมารวมกันซึ่งจะได้ทั้งหมดกี่คนคะ ยี่สิบเก้าคน นะคะยี่สิบเก้าคน ถ้าถามว่าผู้หญิง หมดเลยมีกี่คน นักเรียนก็จะเอาผู้หญิงวิชาการหกคน ดนตรีเจ็ดคน กีฬาหกคน และ บำเพ็ญประโยชน์สิบคนมารวมกัน สรุปแล้วผู้หญิง ทั้งหมด ก็คือหก บวกเจ็ด บวกหก และบวกสิบ รวมทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบเก้าคนเช่นเดียวกัน ถ้าเขาถามว่า ทั้งหมดเลย มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ เราก็จะเอาทั้งวิชาการ ดนตรี กีฬา และบำเพ็ญประโยชน์มารวมกันทั้งหมด วิชาการก็จะเป็นสิบเอ็ด ดนตรีก็จะเป็นสิบห้า กีฬาก็สิบห้า และบำเพ็ญประโยชน์สิบเจ็ด รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ ก็เอาทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเป็นคำตอบว่าจำนวนสมาชิกของชุมนุมทุกชุมนุมรวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่ พอจะอ่านได้ไหมคะ เดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวครูจะลอง เอาอันอื่นนะคะแผนภูมิอื่นให้นักเรียนลองคิดดูซิว่านักเรียนจะสามารถคิดได้ไหม นะคะ อันนี้เป็นสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าการอ่านแผนภูมิแท่งนั้นน่ะแผนภูมิแท่งก็คือข้อมูลที่มันเป็นสิ่งเดียวกันมีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่สองชุดขึ้นไป ก็เอาอาจจะเอามาแสดงเปรียบเทียบโดยการเขียนแผนภูมิแท่งที่แสดงข้อมูลหลายชุดในแผนภูมิเดียวกันโดยใช้เส้นในแนวตั้งและเส้นในแนวนอนร่วมกันซึ่งแผนภูมิแท่งแบบนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ อันนี้จะเป็นชื่อของแผนภูมิก็คือจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกของโรงเรียนวิทยาและโรงเรียน ศึกษานะคะสีเขียวจะเป็นโรงเรียนวิทยา สีส้มจะเป็นโรงเรียนศึกษา มีตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะเพื่อสะดวกในการอ่านเขาจะเขียนตัวเลขมาให้เสร็จเรียบร้อยนักเรียนอ่านได้ง่ายมากป หนึ่ง โรงเรียนวิทยามีกี่คนคะป หนึ่ง สีเขียวโรงเรียนวิทยาสีเขียวนะคะก็จะมีอยู่ตามตัวเลขเลยสองร้อยคน โรงเรียนศึกษามีกี่คนคะเราก็จะดูที่สีส้มป หนึ่ง โรงเรียนศึกษาก็จะมีสองร้อยสิบคนป สอง โรงเรียนวิทยาอยู่สีเขียวนะคะ ก็จะมีสองร้อยยี่สิบคน โรงเรียนศึกษาดูที่สีส้มป สอง ก็จะมีสองร้อยคนป สาม มีเท่ากัน ทั้งโรงเรียนวิทยาและโรงเรียนศึกษา ก็คือมีโรงเรียนละหนึ่งร้อยเก้าสิบคนป สี่ ป สี่ โรงเรียนวิทยามีเท่าไหร่คะ มีสองร้อยสี่สิบนะคะและโรงเรียนศึกษาก็จะมีสองร้อยสามสิบคน ส่วนป .ห้า สีเขียวโรงเรียนวิทยามีสองร้อยห้าสิบคน และโรงเรียนศึกษาสีส้มมีสองร้อยคนป .หก โรงเรียนวิทยาสีเขียวสองร้อยสามสิบและโรงเรียนศึกษาสองร้อยห้าสิบคน ถ้าเขาถามว่าป .หนึ่ง ทั้งสองโรงเรียนมีกี่คน นักเรียนก็เอาป .หนึ่ง ทั้งสองโรงเรียนมารวมกันคือสองร้อยบวกสองร้อยสิบ นะคะถ้าเขาถามว่าโรงเรียนไหน มีนักเรียน มากที่สุด โรงเรียนไหนมีนักเรียนมากที่สุด เราก็จะต้องเอาโรงเรียน ทุกระดับชั้นนะคะสมมติเราจะเอา โรงเรียนวิทยา มีทั้งหมดกี่คนเราก็เอาตั้งแต่ป .หนึ่ง สองร้อยป .สอง สองร้อยยี่สิบป .สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบป .สี่ สองร้อยสี่สิบป .ห้า สองร้อยห้าสิบและป .หก สองร้อยสามสิบมารวมกัน ถ้าโจทย์ถามว่า นักเรียนทั้งสองโรงเรียนโรงเรียนไหนมากกว่ากัน เราเอาทั้งสองโรงเรียนแท่งสีเขียวโรงเรียนวิทยารวมหมดตั้งแต่ป .หนึ่ง ถึงป .หก แท่งสีส้มตั้งแต่ป .หนึ่ง ถึงป .หก รวมหมดแล้วก็นำมาเปรียบเทียบใครมากกว่ากันใครน้อยกว่ากันนะคะ ต่อไป อันนี้คือเมื่อกี้นะคะเขาถามว่าแผนภูมินี้แสดงอะไรก็แสดงจำนวนนักเรียน ตามชื่อแผนภูมิเลยนะคะ คำตอบก็คือแสดงจำนวนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึง ขอโทษค่ะตั้งแต่ชั้นประถมปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมปีที่หกของโรงเรียนวิทยาและโรงเรียน ศึกษา นะคะคำตอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองถามว่า แผนภูมินี้แสดงข้อมูลโรงเรียนใด ก็โรงเรียน ศึกษาและโรงเรียน วิทยา นะคะ ขอโทษ สีส้ม สีส้มแสดงข้อมูลโรงเรียนศึกษาสีเขียวสัญลักษณ์สีเขียว แสดงข้อมูลโรงเรียนวิทยา นักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนที่มีจำนวนมากกว่าและมากกว่ากี่คน เราก็ไปดูที่ป .ห้า ป .ห้า สีไหนมากกว่าคะ สีเขียว ก็คือโรงเรียนวิทยาเขาไม่ได้ถามมากกว่ากี่คน สีเขียวมากกว่าสีส้มสองร้อยห้าสิบมากกว่าสองร้อยกี่คนคะ ห้าสิบคนก็ตอบ ว่าโรงเรียนวิทยามากกว่าอยู่ ห้าสิบคน นักเรียนชั้นใดมีจำนวนต่างกันมากที่สุด ต่างกันมากที่สุดก็คือ อ่าถ้าอย่างป หนึ่ง สองร้อยกับสองร้อยสิบก็ต่างกันแค่สิบคนป สอง สองร้อยยี่สิบกับสองร้อยก็ต่างกันแค่ยี่สิบคนป สามเท่ากันป สี่ สองร้อยสี่สิบกับสองร้อยสามสิบก็ต่างกันแค่สิบคนป ห้า สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยก็ต่างกันห้าสิบคน ฉะนั้นคำตอบก็คือป ห้าต่างกันถึงห้าสิบคน ถ้าป หกก็ต่างกันแค่ยี่สิบคน นักเรียนชั้นใดมีจำนวนเท่ากัน นักเรียนตอบชั้นไหนคะ ชั้นป สามมีจำนวนเท่าไหร่คะจำนวนโรงเรียนละหนึ่งร้อยเก้าสิบคน นักเรียนชั้นป ห้าโรงเรียนวิทยาและโรงเรียนศึกษาต่างกันกี่คน เราก็ดูที่ป ห้า สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยนะคะ ผลต่างก็คือห้าสิบคน ข้อที่แปดถามว่านักเรียนชั้นป ห้า ของโรงเรียนศึกษา โรงเรียนศึกษาก็คือสีส้ม น้อยกว่าโรงเรียนวิทยากี่คน ก็คือสีส้มน้อยกว่าสีเขียวอยู่เท่าไหร่ ก็คือสองร้อยน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบอยู่เท่าไหร่คำตอบก็คือห้าสิบคน นักเรียนชั้นป หนึ่งถึงชั้นป หก ของโรงเรียนวิทยามากกว่าหรือน้อยกว่า โรงเรียนศึกษากี่คน โรงเรียนวิทยาคือสีเขียวนะคะ โรงเรียนศึกษาคือสีส้ม มากกว่ากันเท่าไหร่นักเรียนก็จับผลรวมของนักเรียนทั้งหมดเอามาลบกันนะคะคำตอบก็คือมากกว่าอยู่ห้าสิบคนค่ะ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลแบบสามชุด สามชุดคือหมายความว่าไงคะ หมายความว่ามีข้อมูลอยู่สามข้อมูล ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่ในป่าไม้ในบางภาคของไทยนะคะ เอาแค่บางภาคเนาะไม่ได้เอาทุกภาค อันที่หนึ่งก็คือภาคเหนือนะคะ อันที่สองคือภาคใต้ และอันที่สามคือตะวันออกเฉียงเหนือ โดยแบ่งตามสัญลักษณ์คือตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สีดำทึบเลยคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่เป็นขีดตะแคงทะแยงนะคะ ก็คือ สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อความสะดวกในการอ่านเขาก็จะมีตัวเลขมาให้เช่นเดียวกันแต่ตัวเลขอันนี้ค่อนข้างจะเยอะนักเรียนไม่สามารถที่จะคิดในใจได้นักเรียนก็ต้องใช้กระดาษทดนะคะแล้วก็พิจารณาดูว่าตัวเลขมันมากกว่ากันน้อยกว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ลองดูคำคำถามนะคะว่าเขาถามว่าอะไรอันนี้ถ้าถ้าอ่าน นักเรียนก็จะอ่านว่าในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะก็ดูที่เป็นลายเส้น นะคะคือช่องแรกสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภาคเหนือก็จะมีอยู่จำนวน แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็คือสีดำทึบๆก็มีอยู่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรและ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นลายเส้นนะคะก็จะมีอยู่ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่านตามตัวเลขได้เลย คำถามที่หนึ่งแผนภูมินี้แสดงอะไรนักเรียนก็อ่าน ชื่อของแผนภูมิตรงกลางเลยนะคะก็คือ เนื้อที่ป่าไม้นะคะเนื้อที่ป่าไม้ที่ไหนภาคเหนือ ภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือถามว่าเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คำถามที่สองแสดงเนื้อที่ป่าไม้พศใดตารางขีดขีดที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือดูสัญลักษณ์ที่เขาให้มา ก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สีดำทึบๆแสดงพศเท่าไหร่คะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเส้นทะแยงนะคะก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แผนภูมินี้ แสดงข้อมูลกี่ชุดอะไรบ้างคำตอบก็คือสามชุด ก็คือเนื้อที่ของป่าไม้พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะเนื้อที่ของป่าไม้สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็เช่นเดียวกันภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกเฉียงเหนือและข้อมูลที่สามก็คือเนื้อที่ของป่าไม้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดของภาคเหนือภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลองดูแบบฝึกหัดนะคะ ตอบได้ไหม อันนี้เป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแสดงจำนวนนักเรียน ระดับชั้นป .หนึ่ง ถึงป .หก ของโรงเรียนเสริมวิทย์ สีฟ้าเป็นผู้ชายและสีแดงเป็นผู้หญิง คำถามที่หนึ่งถามว่านักเรียนชั้นใดบ้างที่มีจำนวนน้อยกว่านักเรียนหญิง นักเรียนชายน้อยกว่านักเรียนหญิง นะคะก็คือสีฟ้า น้อยกว่าสีแดง ก็มีป หนึ่ง นะสีฟ้าสี่สิบหกแต่สีแดงผู้หญิงสี่สิบแปดป สี่ ผู้ชายสีฟ้าสี่สิบห้าและผู้หญิงสีแดงสี่สิบเจ็ดป ห้า ผู้ชายสี่สิบเจ็ดส่วนผู้หญิงคือสี่สิบเก้าตอบทั้งสามระดับชั้นนะคะ นักเรียนชั้นใดมีจำนวนมากที่สุด มากที่สุดก็คือป สาม นะคะป สาม จะมีผู้ชายสี่สิบเก้าและผู้หญิงสี่สิบสี่ นักเรียนหญิงชั้นใดมีจำนวนน้อยที่สุด จำนวนน้อยที่สุดก็คือระดับชั้นป สาม ชั้นจำนวนใดมีจำนวน มากที่สุดมีกี่คนคำตอบก็คือป ห้า เอาผู้หญิงและผู้ชายมารวมกันได้เก้าสิบหกคน นักเรียนชั้นใดมีน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือป หก มารวมกันแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายได้แค่เก้าสิบเอ็ดคน โรงเรียนเสริมวิทย์มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน เป็นชายกี่คนเป็นหญิงกี่คน ก็เอานักเรียนทั้งหมดตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก มารวมกัน ได้ผู้ชายสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนและผู้หญิงสองร้อยแปดสิบคนเมื่อรวมกันแล้วโรงเรียนเสริมวิทย์ก็จะมีนักเรียนทั้งหมดห้าร้อยหกสิบเอ็ดคน อันนี้จะเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เรื่องการฝากเงิน สหกรณ์ออมทรัพย์ของเด็กชายสุภาพสุขสบายกับเด็กหญิงสุดาสุขสบาย เด็กหญิง สุดาสีเขียวเข้ม เด็กชายสุภาพเป็นคล้ายคล้ายกับลายการ์ตูนเนาะมีตัวหมีด้วยนะคะ สี่เดือนนะคะระยะเวลาในการฝากช่วงสี่เดือนเดือนที่หนึ่ง เดือนที่หนึ่ง เด็กชายสุภาพเด็กหญิงสุดาใครมากกว่ากันคะ เด็กชายสุภาพ ยี่สิบห้า บาทเด็กหญิงสุดาได้ยี่สิบสี่บาทนะคะ เดือนที่สองเด็กชายสุภาพได้ยี่สิบห้าบาทและเด็กหญิงสุดาได้ยี่สิบแปดบาท พอเดือนที่สามได้เท่ากัน นะคะคือได้คนละสามสิบบาท ส่วนเดือนที่สี่เด็กชายสุภาพได้ยี่สิบแปดและเด็กหญิงสุดาได้สาม สิบห้า ทีนี้คำถามเขาก็ถามว่าเดือนที่สองเนี่ยเด็กชายสุภาพแบ่งฝากเงินน้อยกว่าเด็กหญิงสุดากี่บาท เราก็ไปดูเดือนที่สอง นะคะเดือนที่สองเด็กชายสุภาพได้ยี่สิบห้าเด็กหญิงสุดาได้ยี่สิบแปด น้อยกว่ากันกี่บาทคะ สามบาทนะคะ เดือนเดือนข้อสองเดือนที่เด็กชายสุภาพฝากเงินมากกว่าเด็กหญิงสุดาเดือนไหนคะที่ เด็กชายสุภาพมากกว่า มากกว่าก็คือ เดือนที่หนึ่ง นะคะสุภาพคือลายการ์ตูนมากกว่าสีเขียว ใช่ไหมคะก็คือยี่สิบห้า สุดาได้แค่ยี่สิบสี่นะคะ ตลอดระยะเวลาสี่เดือน เดือนใดที่เด็กหญิงสุดาฝากเงินมากที่สุด นี่ก็ไปดูนะว่าเดือนที่ระยะสี่เดือนเนี่ยเดือนไหนที่สุดาฝากเงินมากที่สุด และข้อที่สี่เดือนใดที่เด็กชายสุภาพและเด็กหญิงสุดาฝากเงินเท่ากัน ลองดูนะคะ และข้อที่ห้าในเวลาสี่เดือนเด็กชายสุภาพและหรือเด็กหญิงสุดาฝากเงินมากกว่ากันเราจะเอาเงินทั้งสี่เดือนมารวมกันว่าสุภาพได้เท่าไหร่และเด็กหญิงสุดาสี่เดือนได้เท่าไหร่แล้วค่อยตอบคำถามข้อนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วค่อยพบกันใหม่ใน เรื่องต่อไป นะคะสวัสดีค่ะ